ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ ท่านอาจารย์วิโชติกุลเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา เปิดกรวยกระทงดอกไม้ เบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกขอเรียนเชิญค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเจ้าหน้าที่ศาสนพิธีกร จะได้นำสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านเข้าสู่พิธีการสงฆ์โดยกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และสมาทานศีลเป็นลำดับถัดไปค่ะ
ท่านสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบนมัสการบูชาพระรัตนตรัยนะครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอาภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ท่านสาธุชนทุกท่านตั้งใจอาราธนาศีลห้าพร้อมกันนะครับ มยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตทังตะละนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสร
ทังตะละนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังตะละนังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังตะละนังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุลาเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ ปริตังพรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะ ปริตังพรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรคะวินาสายะ ปริตังพรูธมังคลัง
สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ปริตานุภาโวสัทธาลักขตูติภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิลิสิขลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะขหะเนเคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
สัมพุทเท